สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกม HoN นะครับ กับฮีโร่ Klanx นะฮะ
พี่น้องพี่น้อง
ในโหมด CM นะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ไปบนนะฮัลโหลมีดับเบิล
ได้ เหลือ
Double tap.
ดีเปล่า
โหดิโหดิโหดิ
<laughs> ดีเปล่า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  อ่ะ
โดนกูวับ โดนหนึ่งตาย
ตายอยู่ดีสัตว์ติดพิษ
ไปไรอ่ะ
มันดับเบิลไง
โอ้ยเหี้ย
อ่า ลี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 
แม่งว่าจะเดินหลบตันมันอยู่แล้ว
ลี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 
มันไม่กดแล้ว
ตัวเลยตัวเลย
มันก็ไม่กดแล้วที่แรกมันขอรีอะพอมันได้คิวปุ๊บทีนี้มันก็ไม่กดละ
เออมันปฏิเสธแบบโคตรไวเลยอะ
รวดเร็วเลยอะ
แบบไม่มีเยื่อใยเลยอะ
ก็สกิลหนึ่งใกล้ไปไกลไป
คนกันเองอะ
มันไปบนนะไปโลตัดรนบนนะ
โอเค
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
รุนปลอมรุนปลอม แต่มันหายอยู่ยังไม่พอ
เออพี่ดูล่างอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เกมนี้ไอ้ปอนน่าจะได้ชูจักรแล้อยู่พอสมควร
ยกให้มันได้ยกจักรแล้ว
นั่งนี่มันไม่ยกเหมือนกินข้าว
ไอ้ปอน
มึงโยนไม่เรียกกูหน่อยวะ
ไม่เป็นไรสีสันไป
โลนิน
ไอโลนิน แคนนูบแบนทั้งแคนเลยไหม
โนวีเบียนะโนไบแบ็กอะ
โนบายแบ็ก
มึงจะรอทั้งแคนเลยอ่ะ มึงใครนี่
เป็น 5 6 7 8
ปอนต้องเวล 5 ให้แบบมันฮิวแรงกว่านี้วะ
ที่ไปโลมันได้รูน มันไป บนไปตัดรูนบนนะรูนจริง
ยิงมันไปพี่โอ้ยเชี่ยพี่น้องยิงเจ็บจังวะ
ยิงเป็นเวทเนี่ย
เฮ้ยมันไปมันได้รูนจริงนะไพโล
ถอยดีพี่ ถอยดีเฮ้ย
หวานไปสักต้นไม่ได้เหรอวะ
มันได้รูนจริงมันได้รูนจริงได้รูนจริง
ซื้อมาอยู่นกบินมา โอ้นกกูกำลังบินมา กันไว้ก่อนตามรูนวอล์กนั่นไงกูว่าแล้ว
วิดวอล์กอะ
หักปุ๊บเจอปั๊บไอ้เหี้ยรูนวอล์ก
ที่แล้วแม่งตันไก่ด้วยสัสแม่งตันกูมันจะฟอก
หายนะหายนะวินวอล์กนะวินวอล์กนะ
นนท์ระวังนะ กดอยู่นะ
เออ มันน่าจะรอเล่นบน
อ้าวอยู่นี่แหละ ถ้าอยู่แถวนี้
นั่นนะ ว้าวอยู่ว้าวอยู่
อันตีดิ
มันตีเปิดแมวได้พี่
เห็นอยู่ แล้วก็ขยันเดินหนีแทนที่อันตีจะเปิดเดินมาหากู
กูก็ตายเหมือนเดิมปะวะ
ไม่มันจะได้ฮิวง่ายๆหน่อยไอ้เหี้ย
สวย มีอันติแล้วใช่ปะอีก6 วิมีอันติอะเล่นได้นะดอนอะ
ตีไปเลย กูกันไม่ไหวนะ
ทีนี้นนท์วาร์ปมา
เพราะมันโดนแรงวะอ๋อ
มันยังไม่ได้กัน 100 เบอร์เวลแรก
กายภาพ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
50 เอง
มันกายภาพมันกดอันติเทมโบเมื่อกี้โดนในนี่รถเกาะอีกอัมมดอนน่ะ
ที่แซมเปิลอติทะลุโลกกูอะ
เออมันกายภาพ
มันกายภาพโล่มันกันเวท
แล้วมันเป็นดอนเทมโบมันแรง
Structures is under attack.
ปัก วาดข้างบนเลย
เออเห็นละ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 เหี้ย
คูณ2ต่อกูจะตาย
เต่าเจอเต่ากูเหลี่ยมเข้าไป
การเพโลอ่ะ
แล้วอย่ามาแก๊งไอ้เหี้ยนี่ไอสัตว์นี่เหลี่ยมเยอะ
เออ นี่ไพโลข้างหลังข้างหลัง
กูนึกว่าหมดเหลี่ยม
เราชมมึงอนนท์เหมือนหล่ออ่ะ ขอบคุณครับไปดิ <laughs> รุ่นจริงรุ่นล่างนะไพโลได้ไปแล้วรุ่นอะไรไม่รู้
ไพโลตัดไปแล้วไพโลตัดไปแล้ว
กูโลตัวเองเลยกูนึกว่าพี่นุจะเดินขึ้น บน
One of your structures is under attack.
มันในนี่อ่ะมันดุนเฮดอะเด
เดินฉีกไม่ได้
ไปเว็บคลิปพอละ หายนะ
อยู่กลางเฮ้ยวาร์ปแล้ววาร์ปแล้วล่างระวัง
ระวัง ศัตรูหายไป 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 ศัตรูหายไป
กูกลัวมาบนมากเลยวะ
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
ตอนโผล่สักเลนก่อนดีไหม แบ็กมิดอยู่บน
อยู่บนหมด อย่าเดินห่างกูดิเออไพโลอยู่ล่างละ
พี่ได้สายฟ้าแล้ว
เปิดเอาเวท
กลางตาย
วาร์ปคูดาว
อยู่คนเดียวก็ไม่ได้ว่ะบอลมันวาร์ปได้อยู่ดีว่ะ แบ็กมิดมันอยู่อ่ะ
ลองตีดู
วาร์ปคูดาวคูดาวอยู่
เป็นเวทให้ มันก็จับที่ได้อยู่ดี ต้องเข้าไปอีกนิด
ไม่ยิงข้างนอกก็ได้แต่ข้างนอกมันจะ5 ทีข้างในมัน3 ที
One of your structures is under attack.
ถ้าเรามันทำ BKB เลย วาร์ปวาร์ปวาร์ปอยู่วาร์ปอยู่
มันตีไปแล้ว ฮิวไปแล้วนะ ต้องทำพุทธ ไปอยู่ในรู
Serial killer.
ไอ้มุดไปไหนอีสัตว์
สวย
ไฮโลมาไฮโลมา
ดูเลยวะ
มันได้รูนไปละรูนดับเบิล
One of your structures is under attack.
รวยเลยกูตีลุม เอ้ยเชี่ยตันสวยว่ะ เอ้าเชี่ยนนตัน เชี่ยมดตายแถบเลย
ไม่มีเบล
ไอ้เหี้ยไอ้นนท์ใบที่มดตายมันแถบเลย
มันไม่มีเบลไหมแก
มดอะ มดตายเป็นแถวเลย
กูไม่มีเบล
One of your structures is under attack.
กูเห็นน้อง กูได้เจดแล้วสนใจอยากปะ
เยี่ยมยอดน้องพี่ อันติมึงไกลอยู่แล้วก็จะไกลกว่าเดิมไง
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยตีไม่เกี่ยว
อันติมึงก็เพิ่มระยะไง
เกี่ยวอันตีไม่เกี่ยวอันตีไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่ใช่สกิลล็อกทาร์เก็ต
มันเลยมันต้องกด เจมันเพิ่มระยะกดสกิลที่กดแบบ
อ๋อ โอเค
ต้องเล็งกดอีกที
กูเช็คเพื่อความแน่ใจ
<laughs>
มันไม่ ได้ไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ต้องเล่นทาฟ้าหรอวะเนี่ยไอ้แม่งล่อ BKB ชิ้นแรกเลย ไปบนหมดนะ เฮ้ยไพโลดักหลังกำลังไปกำลังไป ผมเห็นแล้วมันอ้อมมันอ้อมเห็นปะเห็นปะ
บอลมาดิบอล
มาได้มาได้ผมมาด้วย
ไปดิ
ขอบคุณครับ
พิมพ์ไปเดี๋ยวขอบคุณครับนนท์ไอ้เหี้ยมันยังไม่ได้จมอ่ะ
ไม่ยิวพูดจาดี
เหมือนหล่อไอเวนขอบคุณครับ
กูพิมพ์ทิ้งไว้ดีกว่า
เราเหมือนเล่า เหมือนทำสเปลให้ด้วยในร่อนเนี่ย ชอบอ่ะชอบคุณนะ มึงชอบใครบอล
ก็พี่นุโดนไอ้เหี้ยกูเลยพิมพ์รีบ
รีบพิมพ์รีบพิมพ์เลย
Hellborn have destroyed a Legion tower.
<laughs>
เออพิมพ์เดี๋ยวไว้ก่อน
กูจัดการเองพวกเฮียเนี่ย
ใช่ไหมมือสังหารนะ
อะไรกูพิมพ์ขอบคุณครับยังไม่ได้พิมพ์คุยหีแตกที่อะไรเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตอนมือสังหารนะ
เออ อย่างน้อยไอดีกูก็ไม่ได้ใส่รูปรอสิบหรอวะ
อ้าวเรียบร้อย ใครวะ
เชี่ยนนท์
ออนฮิวไหม ตัดเวทแล้วใช่ไหม
เออ ยินเบี้ยวละเบี้ยวละเบี้ยวละ
เทมโบไปนะระวัง
กลับบ้านเลย
เอาอีกจะทิ้งกูง่ายขึ้นนี้
กูออกไม่ได้ไงเวลไปแล้วแต่กูกำลังไปต่อ
ว้าวเลยงั้นนะ
พี่จะมาเล่นปะ
ไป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 อยากล่างละ
แต่ไม่มีเกี่ยวนะใช้ไปแล้ว
อยู่ในรูอยู่ในรูอยู่ในรู
ระวัง
รู มันไม่โยนติวะ
เออ
ไม่เอากูโลให้แครี่กูนู่น
ตายเลยวะ
Onslaught!
Get dumpstered, kid.
Smackdown!
แล้วใครเติมยาให้กูเนี่ย
ผมเติมให้เป็นห่วง
โอเค
เฮ้ยเงินกูไอ้เหี้ยนนท์
<laughs>
ไปตีหลุมนี่ตีหลุมตีหลุม
One of your structures is under attack.
1,700 ครั้งคืนได้ยอมแล้วอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
เมื่อกี้กูก็โหวตให้มึงไม่กดกัน
อืม
One of your structures is under attack.
หล่อจริง ของเขา
The Legion have destroyed a Hellborn have destroyed a Legion tower.
ป่าที่กูแอบมาเป็นร้อยปีไอ้ที่พี่โน้ตตัดกูทีเดียวเรียบร้อย
เป็นร้อยปีอ่ะ
เออ
BKB กันหมดเลย
107 เหี้ยเลย
One of your structures is under attack.
ไอ้ 170 ใครวะ ก็พี่นุแน่เลย อยู่ไกลจนสุดสายตา
ไม่ได้อะ
20 วิ
กูดักรออย่างนี้แหละอ่ะกูบินรอเลย
ก็มีวอร์ด
ไฮโลไปยัง
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่นุ
ตายหมดแล้ว
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยลบโลกกูโชว์ไป
แยกล่างลบป่ะ
เออ
พี่ดูแยกล่างลบกันเวทเหรอ
กูจะไปรู้ไหมล่ะ กูนึกว่ากดแยกล่างมันก็ไม่ลบ
เอาวิ่งมาแล้วกูลังไปอ่ะตรงรูนล่างเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยนนท์ โดนแล้ว แล้วกูโดนลาดแทน ไอ้เหี้ยนี่เปรี้ยวละ คลิปใครวะเนี่ย
เรียบร้อย อาจารย์อูเวกูทำหน้าที่ละ
กูต้องฆ่ามันเลย อันนี้กูคิวซิกซ่าพี่นุ
ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง
ว่ามีในดูอะ
อยู่อาจารย์อูเว
แครี่กูอยู่ไหนมานี่
ไม่เอาเล่นกันเลยพี่ดันบนกัน
โอ้ถ้าพี่นุออกแบบดูดเลือดอะไรแบบนั้นไม่ต้องออกแยกล่างไอ้เหี้ย
มันจะได้ไม่ต้องลบเลย
แก้ปัญหาทั้งนั้นแหละมันมึงทำเจดไว้ไง
เปิร์กไปดิ ออกเปิร์กไปลบ
กูสาดทำเจดให้เหี้ยออกแยกล่างมาลบโลกกูเพื่อ
กูผิดเฉย
เฮ้ยกลางโดนเฮ้ยรอดแม่งบารมีสกิล2
รอดว่ะ BKB 2ตัวแล้ว
นนท์คาราฟ้าดิ
เออกูต้องทำอยู่แล้ว เนี่ยทำอยู่เลย
คาร์ลอต อุ้ยชิ้นเดียวน้องอีกชิ้นเดียว ชูจักรแล้แล้วมีวินวอล์ก ฮะ
ไม่ใช่ไพโลไปนะ
อะไรวะ โจจักรแลแล้ววินวอล์กอะไรนะ
ไม่รู้มัน
ปล่อยผ่านก็ได้
ผมเลยงง ผมไม่ทราบ
อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง วาเว ไอ้ที่กูยกอะไรไม่ออก
ลักหน้าอย่าโซโล่ทารอด ตลอดขี้สวน เอ้ยเกือบตาย
ใคร โซโล่โชว์ดิ
จบแล้วพี่รอมันสตันอยู่เมื่อกี้
เล่นกีตาร์ไม่เป็น
โซโล่ก็มาเกี่ยวอะไรกับคือโซโล่กีตาร์ถ้ากู solo queue เลยวะเนี่ย
มุกล้ำเลิศ
เกินไปหัวหน้า
กูต้องฟาร์มหาคาราฟ้าเองเหรอเนี่ยพี่นุ่งมาเชื่อมแก้วดิ เออแข็งมันไม่บินตลอดแล้วนี่วะ
เจอกูใช้ตัวปลอมแย่งเอาพันล่างใส่
ดอนไม่ได้ไป
กูล่อซื้อ
โคตรเท่เลยครับ
มึงเห็นแหละลูกกระจอกเลี้ยวล้อกูไหม
อาจารย์เวอยู่ไหนวะ
อยู่ล่างอาจารย์อูเว
แครี่ห่างการลำ
สองเลนสองเลน
ให้มันตันทีดิคุยลบ เออพี่นุอย่าเพิ่งไป จิบหาย
Serial killer. Double tap. Massacre.
กูโหวตให้รีตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่รีให้กู
ได้2 คิวแล้วกูไม่รี
<laughs>
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไอ้ข้างล่างเป็นไงบ้างวะข้างล่างเนี่ยเงียบเหงา
ลมเย็นดิ
ไฮโลไฮโลไป
<laughs> ไอ้นนท์บอกลมเย็นดิ
ลมเย็นดี
เจ๊
ปึ๊บวิ่งนี่
ก็ถามเจรานเจ็บแต้มเหรอ
เวทขนาดนั้นไม่ให้กูเอามามึง
หล่อดิ <laughs> ทั้งวันน่ะ
Ultimate Warrior.
โยนจากอะไรไม่ถึงถึงละ
Legendary double tap.
ยกเสื้อ ไปไล่มัน
Onslaught.
Ready for Irish justice.
One of your structures is under attack.
ไปจีจี
อันนี้ขนาดต้นเกมกูตีกับพี่นุนะ
<laughs>
อ้าวตันมีเกียร์บีกูยัง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไปข้ามมาดิบอล มึงดูเจลาดิดาบกับโล่บักบลักกาไล่ทิมอยู่นะมึงเห็นไหมนะ
มันจะวิ่งไปถึงไหมนะไอ้เหี้ย
เออ เออ
อ่ะกูวาร์ปดักให้กูวาร์ปดักให้กูวาร์ปดัก
เออ ไม่ยอมพิง
แล้วก็ไม่บิงด้วยนะ
เรียบร้อยด้วยอิทธิฤทธิ์ของพระเจ้า
2 วิ
เอ้ยพี่กู
กูล้ำหมดอะ
เล่นไปเล่นไป
สานต่อพี่เรื่องราวของพี่อะที่ได้ถูกเล่าขานไว้อะ
ข้ามันดิ ใบมันดิใบมันกด2 ใบกับปุ้ง
ไม่มีกูดาวไอ้เหี้ย
ไม่มันเสียบมึงก็ยังมุดหลบอีกเหรอ
เพื่อนตี หลุด
หลบหมดหลบหมดคือหลบคนไง
100 ไอ้1,000กูได้สไปโบราณ
มึงคิดว่ามันจะมาตัดดุนบนปะกูว่ามันมาตัดดุนบนแน่เลยวะ แต่เป็นไง
นมบนเย็นเปล่า
Down.
คือจะทำให้มันอลังการใช่ไหมพี่นุ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่กดแยกร่างแม่งก็ไม่โดนตันอยู่ดี
เล่นโชว์หล่อไปอย่างงั้นแหละ
เล่นลัง ใช้ทุกอย่าง
<laughs> เน้นโชว์หล่อกูอะ
700น้อง
วิ่งโบก่อนแล้วก็เดี๋ยวนี่ก็ได้มั้ง จะได้แล้ว
ไปเดินหน้า15โชว์ดิพี่นุเน้นเจ็บปะ
โอ้เมื่อกี้13กูยังตายเลยเอาอะไรมา15
ดูดเลือดไม่มีไง
กูหวังพึ่งมึงไง
อ๋อไอ้เหี้ย หลังๆธนูแทบไม่ขึ้นหวังพึ่งกูเจริญ
กูรอมึงชูชักกันแล้วอยู่นะ ชักกันแล้วแบบดำอะ
ไม่เป็นไร
เหี้ยอันติกูดาว2 วิมั้ง
เออใช้เพื่อให้มันคูดาวบ้าง ตีของวะเอาล่างกันดีกว่า
นั่นแหละ 700
มันตีถึงไหมเนี่ย
คูณ4คูณ3
แม่งมันรออยู่3ตัว แล้วกดคีวีไปแล้ว
จิกมันไปเอ้า
ระวัง
ไม่บิน บินไม่ได้ไอ้เหี้ยตก
ระวัง
โดนหนามมาดิ
ระวัง ระวัง
อุบาทจัด
ระวัง
เอาไอ้เหี้ยนั่นแท็บเล็ตตัวเองเอา
ได้ลูกปัดตัวเองอีกแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ย จะลืมอ่ะไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้แม็กมัมันนั่นนี่เหรอ
แท็บเล็ตตัวเอง
แล้วก็มาติดแทนตรงที่พี่ติดหรือไง
ไม่ติดไม่ติด
เอา
เหรอ
ไอ้นนท์
เหี้ยอะไร
กูต้องมาเจอไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูหลอนไปหมดแล้ว
กูได้แล้วไอ้เหี้ยแทมเบิลตีแรงนะกูได้ดิสอาร์มแล้ว เออกูออกเขียวก็จบนี่หว่า
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Legion tower.
อ้า กูเครียดเลย
มันซื้อเกิดนะ
Serial killer. Ultimate Warrior. Nemesis. Double tap.
เจอกูดิสอาร์มเข้าไปตีนี่
A Legion barracks has been destroyed.
เออ
A Legion barracks has been destroyed.
กูก็คิดเหมือนมึงนนท์
เกิดดอนเหรอ
เมื่อกี้
ที่เกิดไพโล
กี่ทีเนี่ยเลือดเต็ม
ขอรีเปลหน่อยรีเปลหน่อย
มันไม่ถึงเลย
Legendary.
มึงไปควงกระทาอะไรใส่เขาได้ฮะไอ้นนท์
เออแม็กดาวแม็กดาว
อาจารย์เว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นาทีนึง ก็ดิสอาร์ม เล่นแทมเบิลดีกว่า แรงที่หาย
Barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
ไอ้เหี้ยอยู่ไกลระยะคน เอ้านนท์กูลืมดู
Nemesis.
ไฮโลกดเห็ดรอกูไอ้เหี้ย
แหลมไปแหลมไป เอนติ
มันตีผมไปแล้วอย่าไปกลัว
มันลด
Domination.
เมื่อกี้กูแยกล่างหลบสตันนะ
Nemesis. The Hellborn have destroyed a Legion tower. A Legion barracks has been destroyed.
ส่ง mini heart ให้มันก่อน
A Legion barracks has been destroyed.
<laughs> โอ้ครับ
แล้วมึงไม่โฟกัสกูอ่ะ
อืม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไอ้เหี้ยไม่พอแต่พิมพ์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ต้นเกมด่าคอวยอใส่กันเฉย
อยากชอบ เรียกพายุดีกว่ามาหมุนพี่นุ้ได้
หมุนกูเล่น ต้นเกมพิมพ์ด่าเราพอเราพิมพ์สวนกลับด่าเราแอคอะไรวะนะ
เกิดใกล้ตายแล้วเกิดขึ้นมีเหี้ยอะไร อ้าว
มันกันเราไม่โดน
ไหลเป็นน้ำอ่ะ มีติปะปะ
มี
ไม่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 
อ๋อพี่นึกว่ากู
ไม่มี
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เรียบร้อยกูหมุนติ้วๆแล้ว เจ๋เจ๋ไอ้น้อง โอเคทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้นะครับหากดูแล้วชอบใจอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผิดพลาดไงขอโทษนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบายฮะ